ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วกดแชร์ให้อาจารย์และน้องๆทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้เผื่อเวลาอาจารย์มีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้ง
ธูปมหาเสน่ห์มหามงคลและมหาเศรษฐีของอาจารย์จักษุทิพย์ ได้ผ่านการทำพิธีมาเรียบร้อยแล้ว ใช้จุด เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและควรเก็บธูปไว้ที่สูง
สวัสดีค่ะ เดือนนี้ก็อาจารย์จะมาแจกนะคะ หลวงปู่ทวดนะ แล้วก็จะเป็นพระฤาษีนะคะ นี่นะจะเป็นเศียรพระฤาษีอันเล็กนะคะนะให้น้องแอดมินถือให้ดูนะคะ เห็นชัดไหมคือจะมีอยู่ไม่กี่องค์แล้วนะคะ แล้วก็จะมีอันอื่นๆนะที่อาจารย์อยากจะแจกให้บางคนอาจจะได้ปู่ฤาษีหลวงปู่ทวดหรือว่าอาจจะได้เข็มกลัดที่อาจารย์เอามาจากอินเดียก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะหาให้แล้วก็ใครอยากได้นะคะ ก็ให้เม้นมาเม้นข้อความแบบโดนใจใต้คลิปของอาจารย์มาเลยถ้าอาจารย์เม้นกลับไปแสดงว่าคุณได้นะคะ แต่ว่าอาจารย์จะรบกวนให้เสียค่าจัดส่งนิดนึงนะคะ ที่เหลือเนี่ยเป็นทั้งกระดาษเป็นกล่องเป็นค่าน้ำมันรถน้องแอดมินที่ออกไปเนี่ยนะคะ อาจารย์ออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าแจกไม่ใช่น้อยนะคะ เยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ก็รบกวนนิดนึงตรงนี้นิดนึงแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าของที่ได้มาเนี่ยก็ได้มายากพอสมควร ซึ่งณเวลาเนี้ยมันติดโควิดใช่ไหมบางอย่างก็หาไม่ได้อีกแล้ว อย่างหลวงปู่ทวดเนี้ยหาไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็อย่างปู่ฤาษีนี่ก็เหมือนกันนะคะ ไม่มีแล้วต่อจะให้อาจารย์จะไปไหนตอนนี้ก็ไม่ไปนะ <laughs> เพราะว่ากลัวโควิดเหมือนกันค่ะ แจกเท่าที่มีเท่าที่เหลือเพราะว่าที่บ้านนี่เยอะมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะ ทยอยแบ่งให้คนอื่นไปไว้บูชาถ้าอยู่กับอาจารย์มากๆก็ดูแลไม่ไหวนะพูดจริงๆนะคะ เพราะว่าเศียรนี่ก็มีต้อง 300-400 เศียรแล้วนะคะ ก็เยอะมากเลยนะคะ ก็จะแบ่งของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ให้คนที่อยากได้ไปบูชากันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ วันนี้อาจารย์เปลี่ยนที่ถ่ายนิดนึงนะคะ ก็จะอาจจะเห็นแปลกๆตาไปเพราะว่าข้างๆนี้ก็จะมีต้นไม้จริงๆข้างหลังอาจารย์ก็มีต้นไม้เยอะมากนะคะ เปลี่ยนที่นิดนึงไม่ได้ถ่ายในบ้านนี้ออกมาถ่าย ข้างหลังบ้านนะคะ ก็อยากให้มันมีบรรยากาศต้นไม้เสียงอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ นะแต่ว่าไพ่เดี๋ยวเวลาเปิดมันอาจจะมีแสงกระทบมั่งอะไรเงี้ยเพราะว่าเราควบคุมแสงไม่ได้นะคะ นี่มาถ่ายใกล้ๆต้นไม้แล้วก็อยู่ใกล้ๆสปริงเกอร์ข้างหลังอาจารย์เป็นสปริงเกอร์นี่หลังเริ่มเปียกหมดแล้ว นี่อยากโชว์ต้นไม้ก่อนนะอยากโชว์ต้นไม้ให้เขามั่ง ตลกจังเลยอ่ะ อันนี้เป็นอะไรนะ กวักมรกต แต่มันเป็นด่างนะคะ มันเป็นต้นด่าง เพราะว่าอาจารย์เก็บต้นด่างไปเต็มไปหมดเลย มีคนมาเห็นว่าขายไหมขายไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ขายรักต้นนี้มากเลย เสียดาย เก็บไว้จนล้นบนบ้านนี้แล้วอะ วันนี้ก็เลยอยากมาถ่าย แต่ว่า ตะกี้น้องเขาตั้งกล้อง มันเห็น ต้นไม้เหมือนกัน แต่ว่ามันย้อนแสงค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเห็นต้นไม้เหมือนกัน เดี๋ยวเอาไว้วันหลังก่อน ถ้าสามารถ อันนี้เดี๋ยวชาวลัคนาราศีกันนะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่นะคะ ก็อธิษฐานไปพร้อมๆกันนี้ได้เลย นี่เลือกให้แล้วนะ อธิษฐานได้เลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนิ่งๆเลย ขอให้ครูบาอาจารย์บอกชี้แนวทางนะคะ เพราะว่าคลิปพิเศษของ ดาวพฤหัส ย้ายนี่ก็จะทำแยกให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น รายเดือน ของเดือนตุลา เป็นทั่วไปนะคะ อ้าว ทำไมเหมือนกับราศีอะไรเลย ไพ่สรุปเหมือนราศีกุมเลยอ่ะ อันนี้ไพ่เศียรทั้ง5ใบนะคะ เศียรปู่นารอดนะ จะสถิตอยู่กับคุณเลยนะคะ ทั้งเดือนตุลาคมนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดบูชาก็อยากจะให้ทุกคนบูชาปู่นารอดหรือพระนารอดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเจ้าเงาะ เจ้าเงาะนะ เป็นเศียรเจ้าเงาะ อันนี้คือให้คุณให้โชคให้ลาภนะ อันนี้คือเศียรพระแม่ทุลคาสุดยอดเลย อันนี้แสงมันอาจจะแบบ ดูลำบากนิดนึงนะคะ นะเดี๋ยวก็ค่อยๆเอียงให้ดูนะ แม่ทุลคาก็เป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมานั่นแหละ นะ อันนี้เศียรพระพรหมกับพระอิศวรนะคะ ไพ่สรุปนะ ชาวลัคนาราศีกัน ชาวกันนะมีความโชคดีมากเลย เพราะว่าเศียรเจ้าเงาะนี่ก็ไม่ค่อยออกนะ นานๆจะออกทีนะ ในไพ่ชุดนี้ ชาวลัคนาราศีกันน่ะ หมายถึงว่าทั้งเดือนในตุลาคมเนี่ยนะสถานภาพหรือสภาพคล่องอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็คือดูแล้ว ชีวิตจะไปได้เรื่อยๆอ่ะนะคะปัญหามีน้อยปัญหาที่มีมาก็คือจะแก้ไขได้นะยิ่งคุณได้เศียรเจ้าเงาะนะ1 เดือนกับ10 วันที่ดาวพฤหัสย้ายคุณไปเสี่ยงโชคเลยนะคะถ้าคนไหนไม่มีโชคเกี่ยวกับเรื่องหวยเรื่องหุ้นเรื่องอะไรนะอาจจะโชคดีในเรื่องของการทำงานหรือว่า เพื่อนพาไปเจองานใหม่ๆแล้วก็ได้โปรเจกต์กลับมาได้เงินกลับมานะ มันจะมีโชคลาภบางอย่างเกิดขึ้นนะอย่างแบบ ไม่คาดฝันเลยสำหรับชาวกันนี่แหละมันจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆนะคะมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะแล้วก็ในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บที่แบบว่าชาวกันเผชิญอยู่ในบางคนที่มีวิบากกรรมมีโรคเก่ากำเริบเนี่ยก็จะหายได้นะหายได้ ปลอดภัยไม่มีปัญหา นะแล้วก็โรคเก่าเนี่ยมันอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะอันนั้นคือไม่เป็นประเด็นนะในไพ่อันนี้ก็ยังบอกว่ายังอยู่ได้ยังอยู่รอดปลอดภัยยังมีความสุขอยู่กับพื้นฐานอยู่กับชีวิตที่เรามี นะคะ คุณได้เศียร พระแม่ทุลคานะเนี่ยอาจารย์ตีความหมายว่า บางทีชีวิตของชาวกันอาจจะมีอุปสรรคเยอะนะคะที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะแบบว่า มีเรื่องปวดหัวมีเรื่องทุกข์ใจนะคะมีเรื่องให้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายก่ายกองเลยแต่ณช่วงเนี้ย1 เดือน 10 วันนะ ในดาวพฤหัสย้ายเนี่ยทั้งเดือนเลยอ่ะคุณจะมีความโชคดีอุปสรรคอันนั้นอ่ะคุณจะฝ่าฟันได้แล้วศัตรูนะเน้นในไพ่นี้คือเน้นเรื่องศัตรูของคุณอ่ะไม่ต้องไป แคร์มากเลย สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาให้เขาเดี๋ยวเขาแพ้ภายในตัวเองไปเลยนะคะคนที่พูดคนที่นินทาคนที่ให้ร้ายลูกน้องที่ให้ร้ายเจ้านายที่มองเราไม่ดี ที่เขามองเราแง่ลบเนี่ยนะคะเขาจะแพ้ภัยตัวเองคือหมายถึงว่า คุณอาจจะมีคุณงามความดีอ่ะจนทุกคนแบบว่า หูตาสว่างอ่ะแล้วก็ ทำให้เขาแบบว่ารักคุณเพิ่มมากขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นมิตรเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องศัตรูหรือว่าโดนลอบทำร้ายเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ดูจากไพ่แล้วไม่มีนะคะถ้าใครวิตกกังวลเรื่องแบบจะโดนลอบทำร้ายโดน หักหลังอะไรเงี้ย มันจะเบาลงแล้วนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะยกเว้นเฉพาะ ดวงของเรียกเวลาตกฟากลัคนาเนี่ยมันของใครของมันอยู่แล้ว นะคะอันนี้มันดูพื้นฐานดูโดยรวมเนาะอาจารย์ก็อ่านตามดูโดยรวมแบบนี้นะถ้าใครอยากที่จะเช็คแบบอุ้ยฉันจะโดนจริงไหมฉันจะนู่นนี่นั่นจริงไหมอันนี้ค่อยมาเช็คเป็นส่วนตัวนะคะเพราะว่าอันนี้ดูแบบโดยรวมนะ ไพ่ชุดนี้เด่นในเรื่องการโชคดีการเอาตัวรอดการดำรงชีพรอดอะไรแบบนี้นะคะ จะสุขสมหวังอะนะคะแล้วก็ชาวกันมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆชีวิตในมุมมองด้านใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับ ชาวกันอาจจะมีคนนำพาไปให้เราไปเจอ ประสบการณ์ใหม่ๆอาจจะมีคนนี้อาจจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถ มีเมตตาสงสารเราแล้วคนนั้นก็อาจจะมีพรหมวิหารสี่อย่างเงี้ย เขาอาจจะชักจูงพาเราไปอยู่ใน หมู่คนที่มีศีลธรรมอ่ะ แล้วจะทำให้เราอ่ะมีอาชีพมีการงานมีรายได้พิเศษเพิ่มขึ้นนะคะมีหนทางที่จะทำให้ครอบครัวของเราอ่ะอยู่รอดปลอดภัยทั้งเรื่องการเงินเรื่องสุขภาพเรื่องแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรพวกนี้นะคะ จะมีคนนำพาไป คนที่มีอายุอ่ะนะคะเขาจะเป็นคนอุปถัมภ์ชาวลัคนาราศีกันถ้าคุณเป็นผู้หญิงอาจจะเป็น เพื่อนผู้ใหญ่หรือไม่ก็เป็นสามีที่อายุมากกว่าที่เขาจะมีมุมมองและอุปถัมภ์ค้ำจุนเราเรื่องเงินเรื่องทองเพราะว่าในไพ่นี้มีเกณฑ์นะคะถ้าใครมีสามีที่อายุมากกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ข้าวของสิ่งมีค่าด้วยนะในเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวแบบนี้หรือจะเป็นคุณพ่อให้เราก็ได้หรือจะเป็นคุณพ่อให้มรดกเราหรือปู่ให้มรดกอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะเพราะว่าไพ่นี้มีแต่ได้กับได้นะคะนะมีแต่ได้กับได้แค่มีอุปสรรคนิดหน่อยแล้วให้ระวังถ้าใครมีเรื่องเกี่ยวกับมรดกเข้ามาเกี่ยวข้องนะอาจจะต้องมีอุปสรรคไงบอกแล้วคือได้ของแต่มีอุปสรรคนิดนึงแต่ผ่านพ้นไปได้อย่างสมมุติว่าใครมีเรื่องคดีความ เรื่องเกี่ยวกับคดีความมรดกกันนู่นนี่นั่นน่ะคุณก็จะฝ่าฟันแล้วก็ประสบความสำเร็จนะได้ของชิ้นนั้นมาไม่มากก็น้อยคือต้องได้นะคะ ส่วนเรื่องการเรียน เด็กๆนะคะหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องเรียนป.โทเรียนป.เอกอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะเพราะว่าไพ่เนี้ยมันขึ้นเกี่ยวกับว่า คุณจะมีความรู้มีองค์ความรู้แล้วก็ได้เรียนได้ศึกษาวิชาใหม่ๆแปลกๆไงนะคะ คนที่เรียนหรือสอบอะไรต่างๆนานาก็คือมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จคนที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือต้องมีการสอบอะไรพวกนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะคะแต่อันนี้บอกแล้วนะขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ไพ่อันเนี้ยโดยรวมขึ้นว่าประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จจากปัญญาจากความรู้ตัวเองแล้วก็จากที่มีคนช่วยอาจจะมีคนช่วยเทรนช่วยสอนช่วยบอกแนะนำแบบนี้เพราะว่าในไพ่เนี้ยชาวกันจะมีผู้อุปถัมภ์คนค้ำจุนค้ำชูในทุกสิ่งทุกอย่างไปรอดได้แน่นอนในเดือนตุลาคมนี้นะคะในไพ่นี้ไม่ของชาวกันไม่ค่อยห่วงอะไรมากนะสุขภาพก็มีบ้างนิดหน่อย แล้วก็มีนิดนึงนะเรื่อง หัวเข่าชาวลัคนาราศีกันระวังนะคะ ล้มหัวเข่ากระแทกข้อเข่าเสื่อมนะ แล้วก็เน้นนิดนึงกระดูกพูนกระดูกทั้งตัวนี่แหละนะคะ ให้ไปตรวจเช็คดูนะ อาจจะกินแคลเซียมกินอะไรเสริมไปนะคะ อาจจะมีประเด็นเรื่องกระดูกเนี่ยแหละนะคะ นิดนึงนะ นอกนั้นก็คือในไพ่นี้จะไม่ห่วงอะไรแล้ว ขอให้ไปตรวจสุขภาพดูเรื่องกระดูกให้ดีๆแค่นั้นเองนะคะเอาละค่ะ ก็อาจารย์ขอจบคลิปของชาวลัคนาราศีกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ที่เหลือวิธีแก้ไขสวดมนต์ไหว้พระทำบุญนะคะ ให้ เน้นไปถวายพระกับถวายผ้าไตรนิดนึงนะคะ ส่วนอื่น ที่จะเป็นวิธีแก้ไขเพิ่มเติมในดาวพฤหัสย้ายก็ไปหาชมในคลิปพิเศษที่เป็นดาวพฤหัสย้ายได้นะคะ ก็เอาไปผนวก แก้ไขคู่กันนะคะ ส่งเสริมคู่กันนะ ขอให้ชาวลัคนาราศีกันมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคโควิดและภัยพิบัติที่กำลังมานะคะ ขอบคุณค่ะ